เพื่อนๆท่านใดนะครับที่สั่งของออนไลน์บ่อยๆนะครับแล้วกลัวว่าที่อยู่และเบอร์โทรของเรานะครับที่เราทิ้งไปเนี่ยอาจจะมีคนเอาไปใช้ในทางที่ไม่ดีนะครับวันนี้ผมมีตัวช่วยมาแนะนำครับ
ตัวน้ำยานะครับจะไปลบหมึกปรินเตอร์ที่เขาปริ้นใบปะหน้าพัสดุนะครับก็คือที่เขาใส่ที่อยู่ของเราไว้นะเนื่องจากผมนะครับสั่งพัสดุเป็นประจำนะครับก็เลยสั่งมาซะ3หลอดเลยทีเดียวเห็นขวดเล็กๆอย่างนี้นะครับแต่ปริมาณน้ำยาเยอะนะครับขนาด10มิลลิลิตรเนี่ยก็สามารถลบได้เยอะแล้วนะเพื่อนๆวิธีการใช้งานก็ง่ายๆนะครับเพียงแค่เพื่อนๆเอาไปทาบนกล่องพัสดุหรือว่าถุงพัสดุที่เขาส่งแล้วมันมีที่อยู่ของเราอยู่นะมันจะทำปฏิกิริยากับน้ำหมึกนะครับทำให้หมึกเลือนลางและก็จางหายไปนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยดีๆที่อยากมาแนะนำนะครับก่อนที่จะทิ้งพัสดุหรือว่ากล่องพัสดุที่มีที่อยู่และเบอร์โทรของเรานะครับให้เพื่อนๆเนี่ยมาใช้ liquid ตัวลบตัวนี้นะลบพัสดุเอ้ยไม่ใช่ลบพัสดุฮะลบที่อยู่ของเราแล้วก็ชื่อนามสกุลและเบอร์โทรของเรานะครับแล้วเราค่อยทิ้งซองหรือกล่องพัสดุไปนะครับเพียงเท่านี้นะครับก็จะทำให้เรารู้สึกปลอดภัยมากขึ้นนะเผื่อป้องกันเนี่ยไม่ให้มิจฉาชีพหรือใครที่เอาชื่อที่อยู่เบอร์โทรของเรานะครับไปใช้ในทางที่ไม่ดีได้แล้วนะครับเป็นสินค้าดีๆที่อยากจะมาแนะนำนะครับผมซื้อไปตอน flash sale นะราคาไม่ถึง20 บาทด้วยซ้ำนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะปักพิกัดไว้ในตะกร้านะครับเพื่อนๆสามารถที่จะไปกดลิงก์แล้วก็สั่งซื้อกันได้ครับ